เดี๋ยวผมขอถามพี่เป็นความรู้
ใช่ครับ
เนี่ยเวฟเวฟคันนี้นะพี่
ฮะ
พี่ทำลูกแกมมาที่ไหนมาครับ
ผมทำมาคือว่าผมซื้อมาจากมือสอง
พูดทีลูกอะไรครับ
ลูกแกมมา
นี
ลูกแกม่มาลูกแกมมาพี่ซื้อมือสองมาใช่ป่ะคันนี้
ที่ที่แรกเขายังไม่เชื่อเลยเขาบอกร้านแต่งแบบ
กี่วาวกี่วาว
สองวาล์ว
ไม่เนี่ยตอนนี้กี่วาว
ตอนนี้สี่วาล์ว
สี่วาว
อ๋อสี่วาล์วสี่วาล์วนะ
สี่วาล์วนะ
สี่วาล์วนะช่างดูดูไว้นะช่างนะ สี่วาล์วแล้วทีนี้พี่จะทำอะไรครับ
คือว่าผมจะเปลี่ยนเสื้อสูบใหม่เพราะว่าเสื้อสูบมันบาง
อ๋อเสื้อมันบางแล้ว
เสื้อบางแล้วอยากอยากชักก้านด้วย
อ๋ออยากมีชักด้วยมี
ทางการ
อ่
ชักก้านด้
ทางการ
า
วย
ด้วย
แล้วทีนี้พี่จะให้ช่างเขาทำอะไรครับเนี่ย
คือว่าชักก้าน ชักก้านเปลี่ยนเสื้อวาล์ว
อ๋อชักก้านทำเสื้อเปลี่ยนวาล์ว
เดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูลก่อนนะเพราะรถนี้ทำยาก
ใช่ฮะ จริงเหรอพี่
รถนี้ทำยากเดี๋ยวผมต้องหาข้อมูลก่อนพี่ ไปถามเขาต่อดิ เดี๋ยวให้ช่างหาข้อมูลก่อนพอแล้วพี่
โอเคพี่ <coughs> พอแล้วพอแล้วพี่เดี๋ยวเดี๋ยวช่างเขา
ตัดนะกล่องมันตัดนะ
อ๋อกล่องตัดด้วยนะพี่พี่ต้องทำไฟด้วยถ้าอย่างงี้ระบบไฟ ตอนนี้พี่ใช้ระบบไฟอะไรอยู่ครับ
ผมใช้กล่องกล่อง เอ อาร์ ที ฮะ
กล่องอะไรนะ
กล่องกล่อง เอ อาร์ ที
อ๋อโหนี่พี่ก็สุดแล้วนะพูดถึง
เออ
สุดแล้วนะเพราะว่าผมเห็นพี่เข้าโค้งมาเนี่ย
ไม่ต้องเบิ้ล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 เดี๋ยวรอบมันตัดเดี๋ยวรอบมันตัดเดี๋ยวรอบมันตัดโอ้
มันยิงแล้วไม่ยิงแรงด้วย
ย
ยิงแรงด้วยใช่ป่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมให้ช่างหาข้อมูลก่อน
อ่า
แล้วเดี๋ยวพี่ผ่านมาปุ๊บพี่แวะเข้ามาถามอีกทีหนึ่ง
โอเคได้
โอเคแต่ว่าตอนนี้คือลูก
ได้
ลูกแกมมา
ลูกแกมมากี่วาล์วพี่
ลูกแกมมา สี่วาล์ว
สี่วาล์วรู้เรื่องพี่รู้เรื่อง